ข่าวแรกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำเอาข่าวเมาหูพึ่งเลยทีเดียวนะคะ เมื่อหมอก้องสรวิชญ์ได้ออกมาเปิดใจยอมรับค่ะ ว่าเขาเนี่ยแหละคาดว่าน่าจะเป็นเอ่อเอ่อเพื่อนนักแสดงนะคะที่อาร์ต พศุตม์เนี่ยพูดถึงค่ะ แล้วก็โยงว่าแทงข้างหลังเพื่อนค่ะ นักสืบโซเชียลทำงานกันหนักอีกแล้วค่ะ หลังหนุ่มอาร์ต พศุตม์ได้ออกมาแฉนะคะ ว่าโดนเพื่อนดาราปาดงานแทงข้างหลังจนหลายคนเนี่ยก็โยงว่าดาราอักษรย่อกอไก่ที่ว่านั้น คือหมอก้องสรวิชญ์ค่ะ ล่าสุดก็ได้เจอกับหมอก้องนะคะ ซึ่งเขาก็เปิดใจยอมรับเลยบอกว่าเพื่อนที่อาร์ตเล่าเนี่ยอาจจะหมายถึงตน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่นานแล้วก็ผ่านมากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เคลียร์ใจกัน ส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าเป็นความเข้าใจผิดที่มาจากบุคคลที่สามและถ้าหากอีกฝ่ายข้องใจก็สามารถยกหูหาตนได้เลยค่ะ
คือตอนแรกที่ฟังอ่ะผมก็มีความรู้สึกว่า มันหมายถึงเราหรือเปล่าผมก็คิดอยู่ว่าหมายถึงเพราะว่าไอ้เหมือนว่ารายละเอียดที่อาร์ตให้มามันก็เดาได้ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่อาร์ตพูดเนี่ย ถ้าผมจะรู้เรื่องผมรู้เรื่องอยู่เรื่องเดียวก็คือที่อาร์ตบอกว่าเราเอาเราอะพูดเรื่องของเขาคือณตอนนั้นอะผมก็ยอมรับว่าผมมาพูดเรื่องของเขาถ้าเกิดว่าจะผิดใจอะไรนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงผมหรือยังก็ไม่รู้นะเพราะอาร์ตก็ไม่บอกถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยถ้ามีถ้าแบบว่ามีสงสัยคือเราเพื่อนกันน่ะ ก็โทรหาได้มันคือความเข้าใจผิดถ้าก็จะบอกว่าถ้าจะบอกว่าสบายใจไหมคือผมอ่ะผมไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้สิ่งที่เขาบอกมาแล้วในในหลายๆอย่างนะที่ที่อาร์ตบอกมาเนี่ย